เห็นต้องมาทำพิธีอะไรแบบครูพี่พรเลยทำไมเขารวยกว่าครูเป็นหลายล้านเท่า ไม่ต้องเอาใครมาเปรียบกับเรา เราก็ไม่เคยเปรียบกับใคร คุณเข้าใจความหมายที่ครูพูดไหม ถ้าเราขอไปแล้วเราจะรับ เราจะเชื่อ เราจงเชื่อในสิ่งดีที่เราทำทุกคน นี่คือสิ่งที่มันสะท้อนว่าเมื่อบุญหมดเมื่อบุญเก่าหมด ไม่รู้จะเจออะไร แล้วจะไม่ดีกว่าเหรอทุกคนที่ อนาคตที่ยังมาไม่ถึงอ่ะ เราสร้างบุญเพื่อไม่ให้กรรมมันมาทำอะไรเราได้หรือกรรมมันตามทันหรืออะไรมันจะผ่อนเบาทุกคนเพราะมันต้านพลังงานบุญไม่ไหว เห็นไหมครูอ่ะทุกคนขนาดเป็นคนแทบไม่ทำบาปเลยนะ ก็ไม่รู้แหละ น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่เราอ่ะเลี้ยงสัตว์หรือเปล่าเลี้ยงแบบเลี้ยงสัตว์อ่ะเนาะเราเป็นเกษตรกรอ่ะครูก็เลี้ยงปลาดุกทุกคนฟาร์มปลาดุกแบบเยอะมากๆอ่ะเป็นแบบโอ้โหเป็นสิบสิบไร่อ่ะ แล้วก็อยู่กับวิญญาณไก่อ่ะคือไม่ได้ฆ่าไก่ไม่ได้เชือดไก่แต่ไปรับไก่ที่ถูกเชือดแล้วที่ถอนขนแล้วที่เป็นตัวตัวเป็นโครงๆเป็นตัวตัวเอามาแล้วก็มาเอาปอดตับไตไส้พุงเขาออกอ่ะคือเอามาแยกขายตูดแยกขาย อกอะไรแบบนี้ ทุกคนน่องนึ่งถึงแม้ว่าเราไม่ใช่คนฆ่า โรงงานเป็นคนฆ่า แต่ทุกคน คนเรามีกรรมเป็นแดนเกิดคนเรามีกรรมที่เลือกได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับกรรมที่เราเลือกแล้วนะคะเราจะบอกว่ามันเลี่ยงไม่ได้มันเป็นการทำมาหากินถ้าไม่ทำอันนี้จะไปทำอะไรไม่มีวิชาความรู้อ่ะมันเป็นข้ออ้างของเราอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ นะคะแต่เราก็ต้องยอมรับกรรมไงเป็นไงถูกแหวกอกแหวก เอาตับเอาไม่ใช่เอาหัวใจออกมาอ้าวลิ้นเสียสี่ลิ้นเอาซ่อมลิ้นอ้าวลิ้นเปลี่ยนไม่ได้เสียยุ่ยหมดเลยถ้าไม่รีบซ่อมตอนนี้อาจเสียชีวิตได้ซ่อมลิ้นด่วน โอ้หัวใจนะคะเส้นเลือดฉีกขาดเลือดออกอ้าวสูบเลือดออกฝืดฝืดฝืดอ้าวเปลี่ยนลิ้นหัวใจอ้าวเปลี่ยนเส้นเลือดหัวใจดีนะใส่บาตรตั้งแต่อนุบาล ดีนะใส่บาตรตั้งแต่เด็กดีนะเข้าวัดเพราะพ่อแม่พาเข้าวัดดีนะสวดมนต์เป็นเพราะคุณตาคุณยายดีนะที่รู้ว่าวันพระคืออะไร การทำบุญคืออะไรมีกฐินผ้าป่ามีอะไรเห็นตั้งแต่เด็กจนโตกลายเป็นบุญสะสม ไม่งั้นตายอย่างเขียดไปแล้วทุกคนตายตั้งแต่หมอบอกว่าผ่ารอบสองไม่ได้แล้วแหละตายตั้งแต่เป็นรอบแรกแล้วแหละทุกคนเพราะหมอบอกมีเปอร์เซ็นต์รอด 3% นะคะ ถ้าบุญเก่าไม่มาช่วยจะอยู่รอดปลอดภัยมานั่งปากดีอยู่แบบนี้ไหมทุกคนไม่ คุณจะไม่ได้ยินเสียงแวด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 น่ารำคาญหูหรอก นะแต่ครูก็เชื่อว่าเสียงของครูคือเสียงของคนบุญ เพราะครูรอดมาได้แล้วมามีชีวิตได้มานั่งเล่านั่งพูดให้พวกคุณฟังนั่นคือบุญกำหนด นะคะกรรมเราชดใช้ค่ะไม่ใช่ไม่ชดใช้ครูก็ผ่าตัดใหญ่นะคะ ก็เป็นการชดใช้กรรมอย่างหนึ่งเห็นไหมแล้วครูก็อยากสร้างบุญโดยการเอาร่างกายบริจาคเลยนะคะเพราะว่าหัวใจเสียแล้วลิ้นเสียแล้วไม่เป็นไรปอดยังดีตับยังดีถึงต้องตรวจสุขภาพทุกปีนะคะตรวจใหญ่เลยเพื่อต้องการรักษาปอดตับ ม้ามหรืออะไรที่มันพอใช้ได้ค่ะไตเตยที่มันยังดีอยู่เอาไว้บริจาคคนอื่นเพราะฉะนั้นต้องตรวจทุกปีเห็นไหมนี่คือสิ่งที่เราสร้างบุญเอาบริจาคเลยค่ะร่างกายครูกับร่างกายบอสเราบริจาค2คนเลย นี่แหละทุกคนที่ครูกำลังจะบอกคุณว่า ไอ้สร้างความไม่ดีมันสร้างง่ายแต่สร้างความดีมันสร้างยากนะคะแต่ไหนๆก็เลือกสร้างก็เลือกสร้างความดีไงทุกคนนะไหนๆจะเลือกแล้วแล้วความดีนี้แหละการที่เราขอ เชื่อแล้ววันนี้ครูถามคุณก่อน ถ้าวันนี้คุณไม่ฝึกเชื่อ ว่าบุญบาปมีจริงว่าการปฏิบัติทำให้รวยได้จริงว่าการสวดมนต์ทำให้เทวดาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินจริงๆถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไปต่อแถวขอใหม่ คุณก็จะขออยู่แบบนี้ค่ะแล้วถามว่าคุณขอแล้วคุณได้ไหมไม่ได้ เพราะคุณไม่เกิดความเชื่อ พอคุณไม่เกิดความเชื่อคุณไม่ทำตามหรือทำแล้วคุณไม่เห็นได้อะไรเลย ทุกคน บุญบาปคนเราไม่เท่ากันไม่งั้นคุณคงเกิดมาเป็นมหาเศรษฐีกันแล้วค่ะ จริงไหม เอาความจริงมาพูดนะคะ ถ้างั้นเราคงเป็นมหาเศรษฐีตั้งแต่เกิดกันแล้วค่ะถ้าทุกคนมีบุญมาเกิดเหมือนกันหมด แต่ในเมื่อเรากำหนดชีวิตเราเองไม่ได้ตั้งแต่เกิดมาถึงทุกวันนี้เริ่มจากวันนี้ทำไมไม่กำหนดล่ะคะมัวแต่นั่งแบบว่าใช่สิฉันกำหนดชีวิตตัวเองไม่ได้นั่งนอยอยู่แบบนี้ทำไมไม่กำหนดซะล่ะคะตอนนี้ กำหนดเลยค่ะ เริ่มต้นจากวันนี้ก็ไม่ได้สายแต่อย่าเริ่มต้นบ่อย นะคะเพราะคนที่เขาเริ่มต้นมา5ปี10ปีเขาไม่กลับ